กี่โมงแล้วพี่หลุย
จะเที่ยงแล้วเนี่ย
เที่ยงแล้วเหรอป่านนี้ยังไม่มาโอ้โหไอ้แจ๊ดเอ้ยมึงนี่มาสายตลอดแล้วเริ่มประเดิมนะปฐมฤกษ์ปีใหม่แล้วเนี่ยนะ มันก็ต้องมานัดมุกนัดอะไรกันบ้างนี่มาสายคนเดียวไม่พอนะนี่พายบอลสายไปอีกคนแล้วเนี่ย
คือเฮี้ยคู่เขาเรียกเลวคู่สันดานมันสองคนน่ะเลวคู่
พี่อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลย
เลวคือสันดานอะคนอื่นนะเออครั้งสองครั้งอีกนี่ทั้งปีอะนึกสภาพทั้งปีอะนะนี่อ้าวบอลมาแล้วเหรอ
พี่สวัสดี
ดีดี
พี่บอลสวัสดีครับน้องแจ๊สสวัสดี
อันนี้ชอบเลย
ขอให้ได้พักเลยถ้าผมได้พักก็เจ็ดวันในพังภูเลยมุก
อันนี้คิดจากญี่ปุ่นเลยป่ะ
ใช่
พี่อันนี้
มีอะไรอีกอะ
ไม่ไม่
มุกญี่ปุ่น
หลบไปก่อนหลบไปก่อนหลบไปก่อน
เออ นี่ก็รอเซปักที่ไหน
เขาไม่ได้เล่นตะกร้อเขาไปปัก
ไล่เป็นหมาหน้าเซเว่น
มีอะไร
หนูโชว์เลยการแต่งตัวเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา
อะไรวะ
กางเกงนี่อะไร
ไนกี้
กางเกงไนกี้เสื้อ
ไนก๊อก
ไอ้นั่นมันภาคใต้บ้านรถไฟสวนกันหรือเปล่า
ใช่ก็จะไปซื้อคนใต้ผมนั่งรถไฟสวนคนใต้อะนั่งรถไฟสวนคนใต้คนใต้อะไปได้อะ
อ่าคันบอก
ไนกี้ไนกี้จะไปซื้อไนกี้
อ๋อไปไหนไนกี้
เสร็จปั๊บขากลับมาเจอคนเดิมอีกแล้ว
สวนเลย
นั่งรถไฟสวนกัน
ปึ๊บ
เขาถามผมไงไปไหนอะ
เราตอบ
ไนก๊อก หัวผ้าเราสะพานดังก๊อก เดี๋ยวมึงมึงชอบอยู่คนเดียวมั้ยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเข้ามาก็เอามุกเลยเหรอมึงซ้อมอะไรกันมานักหนาเนี่ย
ไม่ก็ไม่ได้
เตรียมเนื้อเตรียมตัวซะก่อนสิไอ้ไนกี้ไนก๊อกยังงงๆอยู่เลยนะ
เราไปก่อนพี่เดี๋ยวไปเลี้ยงใหม่
เปิดเปิดหน้านิดนึงเปิดแผงนิดนึงว่าเรายังอยู่กันครบเปลี่ยนนิดเดียวคือน้องอะไรเนี่ยน้องมาใหม่ชื่ออะไร
แนนนี่ค่ะ
เนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเลยนะแล้วทำไมไว้ผมยาวลูก
ก็กลับมามัดใจพวกพี่ๆไงค่ะ
ไว้ผมยาวไว้มัดใจพี่ๆไอ้เบทำไมไว้ผมแดงอ่ะ
อ๋อเมนมาจ้ะอ๋อเมนมาจ้ะ
อ๋อเมนไว้บอกหัว
ใช่
พี่เด็กฮะทำไมฟันเหลืองครับผมอ้าว
อ้าว
เกิดวันจันทร์ครับ
ก็ถามเกี่ยวกับผมเขามีผมยาวทำไมนะ
ผมยาวมัดใจ
มัดใจผมแดง
เมนมา
เอ้าทำไมผมบางโอ้โหผมร่วงครับ เนี่ยเอาหันไปเนี่ยโอ้โห
อย่าอย่าอำกันเองให้เสียหาย เมื่อช่วงนี้คอมเมนต์เรายิ่งมากันอยู่ว่าหากี่โมงหากี่โมงอย่าไปแนะทางอย่าไปชี้โพงให้กระลอกเข้าใจเปล่า
แล้วถ้าเราไม่ชี้โพงให้กระลอกอ่ะ
นั่นน่ะสิ มันเช้าไปอย่ามาอย่างนี้สิมันเช้าเกินไป
เอางี้
รอหลังเย็น
ครับพี่
เราอะคือมีครูบาอาจารย์อะเราก็ควรจะพึ่งพาอาศัยเขาบ้างตลกที่เขาเป็นรุ่นครูบาอาจารย์เราอะ
โอ้ยอาจารย์แป๊ะใช่ชา
ก้าวขาขวาก็หาแล้ว
แม่อีตาบานนี่โอ้โหอาจารย์แป๊ะมุกดีเลยเอาไหม
มึงมีเบอร์เขาไหมล่ะ
มียืนยืนใส่เสื้ออยู่ต้นอยู่ป้าลงเลย
เอาแบบว่าแก๊งที่เป็นแก๊งแก๊งที่คนรู้จักทั่วประเทศดิ
แก๊งข้าวปุ้นป่ะ
แก๊งคนแก๊งสามชา
แก๊งสามชามีใครบ้างแก๊งสามชามีใคร
โย่งนงพวง
ตายแน่ตายแน่แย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 ่ตาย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 
ไม่ใช่ของผมนะ
อันนั้นแก๊งคุณพระช่วย
รู้อยู่แล้ว
น้ำหม่ำพี่เท่งพี่โหน่ง
เออเนี่ยว่างๆโทรหาเขาเฮ้ยพี่นี่พี่ว่างเปล่ามาหน่อยดิพี่ช่วงนี้คลังมุกเราหมดแล้ว
ใช่
พี่ถ้าคนที่คุยกับน้ำหม่ำพี่เท่งพี่โหน่งได้แล้วเขารู้สึกว่าเขาโอเคที่เขาพร้อมจะมาถ้าพวกผมเราโทรเขาไม่เอา
ต้องรุ่นรุ่นไรครับ ไอ้เน่งเหรอ มึงไปซีเขาตอนไหนวะ
โอ้โห นี่
ซีเขาเออผมก็เพิ่งรู้ว่าซีเขาผมก็เพิ่งรู้ว่าซีเขา
แม่งเอ้ยเช้าๆไม่มีที่อะไรกระตุ้นเลยสัตว์ เฮ้ยเอาโทรศัพท์มาเลยโทรใครใครโทรก็ได้
โทรหาเขาดิ
ไอ้เน่งโทร
เป็นไรจะขอพักตัวเองเป็นไร เฮ้ย จะออกจากวงการไปเพื่ออะไรไปท้อสิพี่ คนเรามันไม่ได้เออราบเรียบไปตลอดหรอก
บอกแล้วมีหญิงมีได้อย่าไปจดทะเบียนไอ้เหี้ย มันก็มันก็จะยึดครองมึงอะสิแล้วเน่งน่ารักซะด้วย
ฮัลโหล
ไอ้โถใหญ่เลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลอำเภอเหรอจ้าเดี๋ยวไปหย่าแล้วจ้า โทรเลย
ฮัลโหลไอ้โหน่งอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
อยู่ไหนเนี่ยโหน่งเออไหนไหนมาในสตูหน่อยดิ อย่ามาคนเดียวเอาเอาพี่ๆเข้ามาด้วยอย่าลืมนะโหน่งนะเออช่วงนี้ไอ้พวกนี้มันเบามากเลยพี่ให้มุกไปมันก็ลั้นไม่ยอมเล่นอืม
ไม่เก็บไปเล่นเองมั่งไม่เก็บไปเล่นเองมั่ง
เออรีบมานะรีบมานะโหน่ง
เขาอยู่ร้านกาแฟใช่ไหม
ครับครับอยู่ร้านกาแฟ
เออบอกเออสละเวลาแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ถ้าได้พวกน้ำหม่ำพี่เท่งพี่โหน่งมาเลยโอ้โห
พี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งสวัสดีพี่
พูดเป็นเล่นนะมาจริงๆเหรอเนี่ยเฮ้ย come on man เฮ้ย come on man
เฮ้ย
ตาไม่ค่อยดี
ทำไมอะ
มึงเรียกตรงๆนั่งดูองศาด้วยเวลานั่งมันดูองศาด้วยตาไม่ค่อยดีเนี่ยอายุแค่นี้มันยังตาไม่ดีนะเนี่ย
ตาผมมาดี
แล้วยายล่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เย็นแล้ว
พี่หม่ำมาอย่างนี้เว้ยโอ้โหเฟี้ยวเลยโอ้โหตาเองก็มาเฮ้ย เต็มสูตรว่ะวันนี้
ไอ้โหน่งทำอะไร
เต็มที่เลยนะ
ไอ้นี่เห็นผู้หญิงไม่ได้ตลอดเลย
ชักภาพชักภาพ
ไปชักรูปเขา
มึงคุยน้องเขาเหรอ
รู้จักกันหมด
น้องชื่ออะไรเนี่ย
หมวย
แนนนี่
แดนนี่แดนนี่
แนนนี่
แดนนี่แดนนี่ก็ไปทำไร่แล้ว
อันนั้นมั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 นแดนนี่
คนละคน
ช็อตช็อต
น้องน้องชื่ออะไรเนี่ย
เมย์ค่ะ
อะไรนะ
เมย์ค่ะ
ไม่ได้เมย์ไม่ได้นี่นี่ดิ
ถึงเนื้อถึงตัวด้วย
แคมรี่โฉมใหม่
ลองดูไหมคะ
แม่เจอแค่บางคนก็ใช้เสียวแล้ว
ลองได้นะหนูไม่
ต้องแบบนี้ หม่ำยังเก่งเหมือนเดิมว่ะเฮ้ย
อะไรใคร
พี่เน่งพี่สวัสดี
ครับพี่หม่ำ
อาจารย์
ดาราน่ารักมากมากมากเขาเล่นเป็นตากล้องเนี่ย
นี่นี่
คืออย่างนี้พี่นงวันนี้ที่น้องบอลโทรหาหรือว่าให้เน่งโทรหาเนี่ยบอกว่าตอนนี้ในคอมเมนต์เนี่ยเวลารายการออกไปเขาจะมาถามว่าฮากี่โมงฮากี่โมง
ไอ้เน่งโทรหากูได้ไงกูเปลี่ยนเบอร์แล้วเนี่ย
ผมให้ไลน์ไป
มึงโทรหาโหน่งไหนเนี่ย
นี่แหละ
นี่แหละคืออะไรวะ
ที่ผมให้มุกไปพี่จำได้ไหม
ฮะ
โหน่งอะไรโหน่งอะไร
โหน่งบ้านแพ้ว
ถามมันเลยไอ้เรื่องมุกใหม่ๆถามไอ้นี่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
พี่เท่งเหรอ
ใช่
พี่เท่งเดี๋ยวยังไงเอามุกไปใหม่อะ
มันเพราะอะไรวะแฟนก็มาดิครับเพราะอะไรเขาเขาคอมเมนต์มา
ใช่
เขายังเขายังไม่ได้บอกเลยว่ามาเรื่องอะไร
อะไรนะ
เขายังไม่ได้บอกเลยลองมาเรื่องอะไร
ก็เราซ้อมกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ให้น้องมันบอกก่อนว่าเออมันเรื่องอะไรถึงโทรเรียกมา
เรื่องมุกเรื่องมุก
ใช่ฮะ
เวลาเล่นไปเนี่ยคนดูก็ไม่ชอบเฮ้ยมุกนี้เก่าแล้วเฮ้ยมุกนี้โบราณแล้วอะไรเงี้ยมันก็หมดตับแล้วไงก็ต้องเชิญคลังมุกอย่างพวกพี่ดีมา
มุกใหม่
ใหม่ๆต้องเขานะ ใหม่ๆต้อง
ไม่บางทีมุกเก่าอะมุกเก่าเราก็เอามาเล่นได้แต่ว่าเอามาฉีก
เออนี่ดูเอาเกินๆกันเลยเสื้อ
ไนกี้
กางเกง
ไนกอกไนกอก นี่ใหม่ใหม่สุดแล้วอันนี้คือใหม่สุดแล้ว
ญี่ปุ่นนี่มันเนี่ย ญี่ปุ่น
ใหม่สุดแล้ว
ไม่มีใครเล่นหรอก
ไม่มีใครเล่นแล้วเอาไปเล่นซะ
เห็นเห็นนั่งเหมือนไม่สนใจเออเขาฟังนะ
เอาไปเล่นซะ
ไนกี้ในก๊อกเนี่ยนะ
เหมือนความความไวเนี่ยง่ายๆอ่ะจับปุ๊บตอบปั๊บอะต้องไวจับปุ๊บปุ๊บเนี่ย
ช้าช้า
หัวไหล่ตูดอะ
ยังช้าอยู่
ดูนี่ดูนี่โอ้โหได้ได้เหลี่ยมพอดี ตาย
โดนไง
ดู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 
อย่างนี้ตายเลย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมันจะเป็นล็อกกันอยู่จับปั๊บเนี่ย
หัว
เนี่ยไหล่
ตูดก้น
มันเป็นล็อก
มันไม่ได้ไปไหนเลย
อยู่เฉยๆเนี่ยจับปุ๊บเข้ามานะ
ไปเลยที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 เนี่ยไปหัวหัวหัว
เนี่ย
ทำไมเดี๋ยวนี้เล่นแค่ทีเดียวเอง
ตัดผมมาใหม่
เอาอย่างนี้คือมุกคลาสสิกโบราณโบราณเลย
ชัดๆเลยโหน่ง
ครับ
เอ๊ะทำไมมุกมึงสะดุ้งสะดุ้งยังไงไม่รู้อะ
เอองอกไปเยอะปีนี้
อืม
ก็เราก็บอกให้ไปย้อมไปอะไรเนี่ยเขาทักมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เราอะ เราอะ
ขนาดโกนขนาดมึงโกนยังงอกเนาะ
จะไปขาวทั้งหัวเลย
ไปโกนหนวดทิ้งนะ
จะไปทำไมอะ
หนวดแมวเนี่ย จับปุ๊บตอบปั๊บจับปั๊บ
บึ้งงู
ทันทีเลย
ทันทีเลย
ไอ้นั่นยังนั่งขำ
เล่นมุกเดียวแท้ๆนั่งปวดหัวเลย แล้วดูของพวกผมไหมที่ว่าที่เขาแบบคอมเมนต์มาว่าฮากี่โมง
เออมุกอะไร
พวกผมก็จะเล่นกันอย่างนี้แบบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยถามไปแล้วตอบได้หมดในร่างกายสมมติว่าเอออย่างเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้า
ผ้าใบ
กางเกงใน
ขอบย้วย
เนี่ยก็ประมาณเนี้ย
มุกมุก
คือมันเป็นตับพี่หม่ำมันเป็นตับไงก็เล่นประมาณเนี้ย
ใครไปขำมึงเล่นอย่างนั้นเนี่ย
แล้วเราก็
มีมุกร้องเพลงไหม มุกร้องเพลงมีไหม
อ๋อถ้ามุกร้องเพลงไอ้นี่ไงของซุปเปอร์โจ๊กอะที่เรา
เฮ้ยเขาก็เล่นไปแล้วนี่ไอ้เพลงอะไรที่กูร้องนะเพลงอะไรที่ที่ที่มึงแต่งเพลงอะไรวะ
เพลงอะไร
เพลงอะไรที่มึงแต่งให้กูเพลงอะไรวะแล้วอยู่ชิงร้อยที่กูเอามาร้องเพลงอะไรย่าอะไรนะ
เอาออนย่าขอเมีย
ออนย่าขอเมียขึ้นยังไงนะ
ย่า
ย่าเด็กดูแบบมึงดู
ย่านะ
ย่าจ้าจ้า
นี่มึงดู
อ้อนย่า
อ้อนย่าขอเมีย
นี่ดูเขานี่
ดูนี่
ครับ
แล้วก็เอาไปเล่นกัน
ครับครับ
ย่าจ๋า
ผมมาอ้อนย่าขอเมีย
ฟังชัดๆย่าจ๋า
ดนตรีไม่ต้องมันกบมันกบไม่มันคือศาสตร์ของการร้องเพลงด้วยภาษาไทยต้องออกคำให้ชัดอ้อนย่าขอเมีย
ย่าจ๋า
พี่ตื่นเช้าเนี่ย
ตื่นเช้าดิยังไม่ไหว
ย่าย่าคุณย่าคุณปู่
คุณปู่
คุณย่า
คุณย่าย่าย่าตัวนี้
ย่าเยี่ยคุณปู่จริง
คุณปู่
คุณย่า
คุณย่า
ย่าเลย
ย่า
ลักษณะจะได้ยาวแล้วเนี่ย
ไม่น้องมันโทรมา
เออ
น้องมันโทรมาให้เรามาเล่น
คุณปู่
คุณปู่ไม่เกี่ยวแล้ว
คุณย่า
เนี่ยย่าตัวนี้แหละคุณย่าเนี่ย
คุณย่า
อ่ะย่าครับ
ย่าครับ
ขอตังกินขนมหน่อย
กินนมหน่อย
ย่า
ย่า
นี่แหละ
ย่า
ย่าจ๋า ย่าจ๋า
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
เอ้มันมีอีกเพลงไม่ใช่เหรอเพลงอะไร มันมีมีอีกเพลงนึงไม่ใช่เหรอเพลงอะไรนะ
ไม่ชอบร้องเพลงด้วยดิ
คนยังค่า มันกระจอกเพลงใหม่เลย
มึงมึงมึงซ้อมคนเลยคนคน
คน คน
ถูกต้อง
มนุษย์เนี่ยนะ
คนคน
คน
คนยังค่ามันกระจอก
คนยังค่า มันกระจอก
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อได้เหรอ
แสดงมึงไม่มึงมึงไม่ชอบกูแสดงมึงไม่มึงมึงไม่ชอบกู
มันไม่เกี่ยวไม่ชอบมันเกี่ยวกับการออกเสียง
เออลองใหม่ดิลองลองลองดู
เอาย่าไม่เอาย่าไม่เอาเอา
คนยังค่ามันกระจอก
หันหน้าออก
คนยังค่า นั่นไง
ฆ่า มึงจะไปฆ่าใครอ่ะมึงจะไปฆ่าใคร
ใจเย็นพี่ใจเย็นผมก็แค่ถามเอามุกว่าเออมันมันจะใช้เอาใช้ทำอะไรได้
ไม่พี่หม่ำเขาออกเสียงไม่ถูก
อ๋อ
คนยัง
เฮ้ย
เราร้องให้เขาฟังไง
พี่พี่เท่งถ้าเป็นแบบว่าถ้าร้องแล้วทำจินตลีลาตามล่ะแล้วดูดู อ่าลองพี่หนง
นอนกอดตัวเอง
คนละอัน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  คนละอันกัน
นอนกอดตัวเองไง
ให้เขานอนมึงลงมาถึงปั๊บมึงล้มลงไปเลยอ่ะเขาก็รู้หมดแล้วดิ
กูร้องได้ไหม
โอ้แม่มา
ได้ได้อยู่แล้วเราเราเพื่อนกัน
ใช่
นี่เขากำลังเขากำลังหากันอยู่ไม่ตกท้องช้างนะ
ตกห้อง
ไม่ช่วยเลย
ปากผมให้เหมือนแมววะ
ติดรอไปครับ
ลองตีหน้าเศร้าดิเศร้า คนรักจากไป เศร้าแบบพ่อแม่ญาติพี่น้องขึ้นรถตู้ไปเที่ยวแล้วคว่ำตายหมดเลย
โอ้โหอนาถา
เฮ้ยมันเล่นดีแต่มันไม่ดังวะ
ต่อที่ต่อที่กำลังได้
ดูสกปรกไงคนดูเขาไม่ค่อย
โอ้ยเหี้ย
ถ้าไม่ใช่ร้องเพลงอ่ะคือ
ถ้าไม่ใช่ร้องเพลงที่ผมโดนว่าฮากี่โมงใช่ไหม
เออมุกอะไร
วันนั้นไปเล่นคำคมไงเด็กคนนี้คำคมนี่ไม่ธรรมดาครับผมขอคำคมหนึ่งคำ
มกราคม
ตีตี ปฏิกี
โอ้ยกูไปขับแท็กซี่ดีไหม
เอาคำคมเอานี้เฉพาะคนเลย
คนนี้ ชื่อโหน่งไม่กินส้มตำไม่กินชาบูแต่ชอบกินปูโหเธอหวานเจี๊ยบ
พี่เท่งคำคมมีไหม
คนนี้ชื่อเท่งระดับปรมาจารย์แต่ทะเลาะกับเมียแล้วไม่ค่อยกลับบ้านโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
มันไม่ใช่คำคมอ่ะ
มันเป็นอะไรคำอะไร
มันเป็นคำกันแนกกันแหน มันเป็นการแซะชีวิตคนไง คำคมมันต้องแต่ละคนเลย
ของน้ำหม่ำมีไหมคำคม
ชีวิตของเขา ในวันสุดท้ายชีวิตบั้นปลายคงอยู่เชียงรายโหเธอลูกเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เอาลูกเจี๊ยบมาแทนไง
เฮ้ยลูกเจี๊ยบไหนลูกจูลูกจู
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ